โรงเรียนวัดบางสะแกนอก เริ่มก่อตั้งขึ้นโดยเทศบาลนครธนบุรี เมื่อพ.ศ. 2507 อยู่ในพื้นที่วัดบางสะแกนอก เริ่มเปิดเรียนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2508 ระยะแรกไม่มีอาคาร ต่อมานายก้อนขุนทองแก้ว ได้บริจาคเงินเพื่อสร้างอาคารเรียนจำนวน 500,000 บาท จึงตั้งชื่ออาคารว่า อาคารหมอก้อน ล้อม ขุนทองแก้ว ต่อมาในปีพ.ศ. 2550 ได้รับงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่จำนวน 6 ชั้น แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2552 และในปีต่อมา พระครูสิริพิญโยภาส เจ้าอาวาสวัดบางสะแกนอก ได้อนุญาตให้สร้างรั้วโรงเรียนโดยรอบในเขตพื้นที่ของวัดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร ปัจจุบัน โรงเรียนวัดบางสะแกนอก เป็นโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่เลขที่ 154 ซอยเทิดไทย 33 ถนนเทิดไทย แขวงตลาดพลู เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีนายสุรสิทธิ์ บุญเลิศรัตนกุล เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดบางสะแกนอก ผู้เรียนเป็นเด็กดี มีจิตสาธารณะ ใช้คุณธรรมนำชีวิต สุขภาพกายและจิตดี มีทักษะการเรียนรู้ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข ปรัชญาประจำโรงเรียน การศึกษานำพาผู้เรียนไปสู่ความเจริญงอกงาม สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีฟ้าและสีชมพู จุดเด่นของโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเป็นอย่างดีเสมอมา พันธกิจของโรงเรียน พัฒนาบริหารโรงเรียน และจัดการศึกษาโดยชุมชนมีส่วนร่วม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะการวิเคราะห์ อนุรักษ์ความเป็นไทย และใช้ชีวิตแบบพอเพียง โรงเรียนวัดบางสะแกนอก จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ บ่มเพาะคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีประชาธิปไตยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ นำทักษะวิชาการ ประสานทักษะชีวิตเพื่อสร้างประสบการณ์จริงแก่นักเรียน ตลอดจนได้หลอมรวมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนจากสื่อและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน มีการนิเทศการสอนเพื่อยกระดับมาตรฐานการสอนของครู พัฒนาสู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีการประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์ที่ดี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวดและแข่งขันทักษะต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่นักเรียน เกิดการเรียนรู้อย่างเพลิดเพลินและมีคุณค่า ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ โรงเรียนวัดบางสะแกนอก มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา สู่ความเป็นเลิศ พัฒนาคน เพื่อเยาวชนไทยก้าวไกล เกิดการเรียนรู้คู่คุณธรรม หล่อหลอมให้เป็นคนดี และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข อย่างยั่งยืนตลอดไป